โอ้ แดด วันอาทิตย์บ่าย 3:40 จะไล่น้ำมันคลัตช์จานบ้านดุงเด้อเนี่ย
ย้ำ ย้ำเนี่ย
เอาย้ำเด้อ นี่เลยพ่อแม่พี่น้อง คลัตช์นี่ผมใส่
ย้ำ ย้ำ
น็อตทองเหลืองอยู่ครับ แล้วคราวนี้ก็จะทำใหม่นะ ผมจะบอกขั้นตอนน้องนี่ ย้ำ เอ้า คลายเลยจาน คลายเลย เหยียบแล้ว เองก็ย้ำนะครับ มันต้องมีสองคนเด้อพ่อพี่น้อง สวัสดีครับ ผมสายชลคนโก้ครับ กระช่องขับรถเก่าต้องทำใจ ไม่มีอะไรรถเก่าแก ทำนี่คือเก่า ปิด ปิด ปิดหัวยัง
ปิดแล้ว
เอา ปิดยังจาน ย้ำไหม เดี๋ยว เอาอีกรอบหนึ่งว่าจาน นี่ครับ นี่ย้ำกันนี่นะครับ เอาเหยียบ เอา ยังต้องดูเข็มนะครับ ปิดหัวยัง เอาอีกรอบหนึ่งนะจาน เอา เองก็เหยียบคลัตช์ไว้เด้อพ่อพี่น้อง วิธีการง่ายๆ แต่ว่าต้องทำสองคน ปิดยังจาน ปิดยัง
ปิดแล้ว
จับไว้เด้อ เดี๋ยวผมจะลองเด้อ เราลองดูครับพ่อพี่น้อง ใส่เกียร์ถอยดีกว่า ยังเข้าเกียร์ไม่ได้เลยจาน เดี๋ยวดูน้ำมันเบรกกันเด้อจาน เดี๋ยว อย่าเพิ่งเด้อ อย่าเพิ่งเด้อ อ๋อ น้ำมันเบรกยังมีอยู่ เอา
ไปนะ
เออ คลายเลย มันเข้าเกียร์ไม่ได้ เอาใกล้แล้วจาน อีกนิดนึง อีกทีเดียวพอ ทีเดียวพอ เดี๋ยวก่อนเด้อ เดี๋ยวก่อนเด้อ เอาอีกทีเดียว ทีเดียว เอาจานเลย คลายเลย
เอาเลยป่ะ
เออ คลายเลย คลายเลย ปิดยัง
ปิดแล้ว
โอเคเด้อ นี่เองก็ทดสอบ เอาอีกรอบไหมจานรอบเดียวพอ นี่ให้จานมาดุงแกคอยไอ้นี่ให้ครับ ผมเป็นคนย่ำ เอา นี่ครับ เองก็ย่ำ3-4 ที เองก็เหยียบไปเด้อพ่อพี่น้องเองก็เอาไปคลาย โอเคไหม จานจับไปเด้อจับไป เอาเฮ้ย เดี๋ยว เอาใหม่จานเอาใหม่ดู จาน เอาอีกใหม่ดูเดี๋ยวนะ เอาจาน พอเนาะ ปิดแล้วใช่ไหม เออแบบนี้ได้อยู่แบบนี้ เดินหน้าก็ถอยหลังดูครับ โอเคจานโอเค ของนี่มันต้องมีสองคนครับ นี่ครับจานบ้านดุง ปิดเลยเด้อจาน เออพอจานพอแล้ว ปิดฝาเดี๋ยว นี่ครับนี่ตัวไล่ลมเลยเนี่ย มันต้องทำกันสองนานล่วงแล้ว ปัญหาเกิดเลย นี่นะครับตัวไล่ลมเมื่อกี้นี่เด้อพ่อพี่น้องเลย ขาดลมครับ มาจานเอามาเลยจานเอาโยนมาเลยจาน มา นี่ครับปิดไว้ กินของ จานเอาหน้าแฟบมาเทข้างบนนะดูจาน แล้วยังเอาน้ำแฟบล้างด้วยพ่อพี่น้องกันน้ำมันเบรกมันครับ เอาน้ำแฟบมาให้ เอาฟองน้ำ เองก็ล้างแค่นี้แหละครับ นี่ เพราะว่าถ้าเอาไว้น้ำมันเบรกมันจะกัดครับ ทีมเวิร์คคือเก่า จารย์บ้านดุง ให้ป๋าบึงกาฬแกพักผ่อนไปก่อน เพราะว่างานนี่มันไม่ได้ยาก ทดสอบแล้ว น้ำมันเบรกหมด เติมน้ำมันเบรก นี่ครับสิ่งสำคัญ ต้องมีทีมเวิร์กสองคนครับงานเนี่ย เดี๋ยวผมจะเติมน้ำมันเบรกอะ
สายชลแกขันน็อตบ่แน่นบ่ มันคือเคลื่อนไปเวลาแกเข้าเกียร์
โอ้ย อันนี้นะ
เออ
ฐานไม่มีเลยอาจารย์
ฮะ
ฐานไม่มี ฐานมันทำไม่ได้
เป็นไร มันพังเหรอ
เฮ้ย มันคนละรู เดี๋ยวผมจะบอกอาจารย์ ฐานตัวนี้น่ะ ผมลองใส่แล้วเมื่อวานนี่ ใส่ไงก็ไม่ได้ มันต้องไปดัด ตัดใหม่
ตัวเนี้ย
เออ นั่นดิ
ฐานตัวเนี้ย
ครับ มันมีอยู่ฐาน นี่ครับ แหวนทองเหลืองผมเอามาเสริมครับ
แกขันน็อตแน่นไหมเนี่ย ทำไมมันเวลานั้นมันขยับไป
นั้นเบอร์ 17 เอาให้อาจารย์ซ้ำเอา อาจารย์เห็นอะไรอาจารย์แกไม่ปล่อยผ่านนะ อาจารย์บ้านดุง อยู่ไหนเนาะ เออ นี่ เบอร์ 17 อาจารย์เนี่ย นี่อุปกรณ์มีครบหมดแหละ จับ เดี๋ยวจะถอดให้ เออ ทีมเวิร์กจารย์บ้านดุง
ไม่ใช่ 17 ได้เนี่ย
17 เดี๋ยวอาจารย์
เข้าบ่ได้เนี่ย
โอ้ นี่ฐานมันอยู่นี่อาจารย์
ฮะ
นู่นๆ ตัวจับ
ตัวนี้เหมือนกันเนี่ย
เออ อันนี้ขยับนี่ เบอร์ 14 เดี๋ยวอาจารย์ เดี๋ยวเอาให้อาจารย์อยู่นั่นแหละ อยู่นั่นแหละ เบอร์ 14 กุญแจธรรมดาเลยวะอาจารย์
ขยับมันเหมือนมันไม่แน่นนะ
เออ อาจารย์เนี่ย อันนี้ก็ได้ มันกระเทือน เลือกหาเบอร์ 14 นี่ครับ ทุกอย่างพร้อม จารย์บ้านดุงก็พร้อม ป๋าบึงกาฬ ให้แกพักผ่อนไปก่อน เบอร์ 14 อยู่นั่นแหละ มีอยู่อาจารย์ นี่ครับ ผมเปลี่ยนแหวนตัวนี้เด้อ พ่อพี่น้อง เห็นไหมตัวนี้ คือมัน ของเก่ามันจะเกลียวลึกครับ อันนี้มันเกลียวสั้นเลยต้องเอาแหวนดันนะพ่อพี่น้อง ถ้าใครใส่มาไม่ดีก็ แหวนตัวเท่าไหร่วะอาจารย์วะ ตัว 20 บาทเนี่ย
ตัว 5 บาท
ตัว 5 บาท แหวนทองเหลือง ซื้อมาสี่ตัวใส่หมด ใส่ไปหมดแล้ว อันนี้ไหมอาจารย์ พอแล้วอาจารย์ อันนี้มันเบอร์ 17 เนี่ย ก็นี่จารย์ ฐานมันใส่กันไม่ได้จารย์เนี่ย ผมลองแล้ว ฐานยึดข้างหลังมัน ผมก็แปลงไว้ นี่นะฐานยึดที่มันจะมีตรงนี้
เออ
ก็ตรงนี้
อ้าว ทำไมไม่ใส่
มันใส่ไม่ได้ ผมลองแล้ว ต้องทำใหม่
เวลาแกเขา
เหยียบคลัตช์นะ
เหยียบคลัตช์แล้วมันกระดูกได้นะ มันต้องให้มันแน่นหน่อย มันไม่แน่นเลย แกก็ทำฐานใหม่เดี๋ยวทำไอ้รูเชื่อมออกมาเนี่ย
เออ
แล้วก็มาทำตัวนี้แหละ ก็ใส่มาใส่ตัวนี้ได้
เออ ให้อาจารย์ทำไม
เออ
เดี๋ยวจะเอาให้มาวัดดูจารย์เดี๋ยว
เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำให้ วันนี้
เออ มันมีของเก่าอยู่ด้วย ให้อาจารย์มาวัด เดี๋ยวมีตอนสองอยู่ครับ
มันก็ไม่แน่นแล้วอย่างเงี้ย
ไม่ได้แล้วอาจารย์
ไม่มีแหวนเหรอ
ข้างบนน่ะ ไปขันข้างบนน่ะ เอา โอเคนะครับพ่อแม่พี่น้องนี่ ให้ดูเป็นสังเขปใช่ครับ ว่าพวกผมทีมงานป๋าบึงกาฬซ่อมกันเอาเองครับ ไม่ค่อยได้จ้างใครดอก ซื้อแต่อะไหล่มา ขอบคุณมากครับสำหรับการชม สุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้าเด้อ อย่าเจ็บอย่าจนพ่อแม่พี่น้องเลย จากผมสายชลคนโก้ พูดเร็วคือเก่า จบท้ายด้วยอาจารย์มาดุงครับ ปีนยังกะลิงครับ ขอบคุณครับสำหรับการชม สุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้าเด้อ